ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมไข่นะครับที่จะทำทองหยิบนะครับ ซึ่งเราจะใช้ไข่เป็ดและก็ไข่ไก่นะครับ ผสมรวมกันอย่างละ 10 ฟองนะครับ ครับวิธีการจะเริ่มแยกนะครับ เราก็จะมีภาชนะในการใส่ตัวไข่ นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับใส่ไข่แดงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำผ้าขาวบางนะครับ หนึ่งชั้นก็พอนะครับ ไม่ต้อง2ชั้นนะครับ มาวางนะครับลอง เพื่อวางไข่แดงในนี้นะครับ ตัวที่2สำหรับ ไข่ที่ตอกแล้วนะครับ แล้วก็จะแยกในภาชนะนี้ใส่ลงไปในผ้าขาวบางนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เรา ตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับก่อนนะครับ เพื่อเช็คดูคุณภาพของไข่นะครับ ถ้าไข่ไม่สดนะครับ หรืออาจจะ เสียนะครับ เราก็จะแยกออกไปนะครับ เราไม่ควรตอกรวมกันในภาชนะใบใหญ่นะครับ เพราะว่าหากถ้ามีไข่เสียนะครับ หรือไข่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะส่งกลิ่นทำให้เกิดกลิ่นคาวได้นะครับพอเช็คปุ๊บคุณภาพดีเราก็ใส่รวมกันนะครับ เราจะตอกแบบนี้จนครบ10 ฟองนะครับ แล้วก็ไปตอกไข่เป็ดนะครับ อีก10 ฟองนะครับ จนครบนะครับ เมื่อครบนะครับทั้งหมดนะครับ อย่างละ10 ฟองแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการแยกนะครับ การแยกนั้นนะครับ เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับ เรียกว่ารีดนะครับ หรือลูบนะครับทำให้ตัวลิ่มนะครับที่หุ้มไข่แดงเนี่ยนะครับเขาหลุดออกไป จนได้ไข่แดงที่มีลักษณะ กลมนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวไข่ขาวปนอยู่ เราก็จะนำมาใส่ในผ้าขาวบางนะครับ เราก็จะแยกแบบนี้นะครับ จนครบจำนวนที่เราต้องการนะครับ จุดที่อยากเน้นย้ำก็คือ ไม่ควรให้มีไข่ขาวนะครับปนกับไข่แดงนะครับ เวลาที่เรานำไปตีแล้วไข่จะไม่ค่อยขึ้นฟูเท่าไหร่นะครับ เนื้อขนมก็จะกระด้างนะครับ เราก็แยกแบบนี้นะครับ ต่อไปจนหมด นะครับจำนวนไข่ที่เรากำหนดไว้นะครับ โอเคครับฟองสุดท้ายแล้วนะครับของไข่ไก่ ส่วนท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใช้ไข่ต้อง 20 ฟองนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องผสม อาหารที่ตีเนี่ยนะครับถ้าไข่น้อยนะครับตัวตะกร้อนะครับจะไม่สัมผัสกันกับเนื้อไข่นะครับ ตัวไข่ก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับจากนั้นนะครับเราเอามือจับผ้าขาวบางรวบลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ มือด้านล่างเนี่ยหมุนนะครับ ด้านล่างหมุนนะครับค่อยๆให้ไข่เนี่ยไหลผ่านผ้าขาวบางนะครับ บีบเล็กน้อยได้นะครับ หมุนเรื่อยๆนะครับ ไข่แดงทั้งสองชนิดเนี่ยนะครับมันก็จะรวมกันนะครับ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ นะครับ ถ้าเป็นทองหยิบก็สามารถ บีบนะครับได้แรงได้นะครับเกิดฟองเล็กน้อยได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตีให้ขึ้นฟู ครับในช่วงนี้ก็จะเป็น ไข่แดงที่เราแยกนะครับออกมาซึ่งรวมทั้ง2ชนิดคือไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับรวมกันกรอง1ครั้งนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้นะครับไปตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับในเครื่องผสมหรืออาจจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะครับครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการเตรียม ตัวไข่แดงที่จะทำขนมทองหยิบครับ